สวัสดีค่ะ วันนี้ Luckyshop จะมาแนะนำการติดตั้งแอปพลิเคชัน Zoom บนโทรศัพท์มือถือ Android กันนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Play Store จากนั้นให้ไปที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า Zoom Z O O M เมื่อกดค้นหาแล้วจะพบกับแอปพลิเคชันสีฟ้าที่มีชื่อว่า Zoom Cloud Meeting ให้กดติดตั้ง ระหว่างนี้ก็รอระบบทำการติดตั้งลงบนโทรศัพท์มือถือของเรา อดใจรอสักครู่นะคะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้กดที่คำว่า เปิด แอปพลิเคชัน Zoom จะปรากฏขึ้นมาที่หน้าจอของเรา ให้เราเริ่มลงทะเบียนเพื่อใช้งานกันก่อน โดยกดที่คำว่า Sign in ที่มุมล่างขวาของหน้าจอค่ะ จากนั้นก็เลือกตามสะดวกของเราเลยนะคะ ว่าจะลงทะเบียนกับ Zoom โดยตรง ลงทะเบียนผ่าน Google หรือลงทะเบียนผ่าน Facebook ก็ได้สำหรับวันนี้จะลงทะเบียนผ่าน Google ให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ โดยกดที่คำว่า Google จากนั้นระบบจะถามว่า ต้องการใช้อีเมลไหนในการลงทะเบียน ให้เลือกอีเมลที่เราใช้อยู่ในการลงทะเบียนนะคะ เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบจะพาเรามายังหน้านี้ค่ะ ให้กดที่ลิงก์สีฟ้า Launch Zoom ระบบจะทำการเชื่อมต่อกับทุกท่านเข้ากับระบบ Zoom เพียงเท่านี้การติดตั้งแอปพลิเคชัน Zoom ลงบนโทรศัพท์มือถือก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ